ช่วงบ่ายวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลนิธิพิพัฒน์แม่ฮ่องสอน โดยนายพิพัฒน์เอกภาพันธ์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับคุณสมานคุณากรไพบูลย์ศิริ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทเกรียงถาวรคอนเทนเนอร์ จำกัด ส่งมอบถังน้ำขนาด สองพัน ลิตร จำนวน สองร้อย ถัง กล่องพลาสติกบรรจุสิ่งของยังชีพ ซึ่งบรรจุแบบสุญญากาศ สู้ภัยโควิด สิบเก้า จำนวน สองร้อย กล่อง และเก้าอี้สุขาให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง จำนวน สองร้อย ตัว โดยนายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีรับมอบ ณ ลานบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สะเรียง และร่วมปล่อยขบวนรถบรรทุกถังน้ำทั้งหมด เพื่อไปส่งต่อให้กับหมู่บ้านที่ประสบภัยแล้ง เพื่อใช้เป็นถังน้ำกลางประจำหมู่บ้าน โรงเรียน และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตลอดจนผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้ง เจ็ด อำเภอต่อไป
วันนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเป็นอีกวันหนึ่งที่ได้ร่วมกันบูรณาการระหว่างภาครัฐและเอกชน ร่วมกันบูรณาการนำถังน้ำ แล้วก็เก้าอี้สุขา แล้วก็กล่องอเนกประสงค์ยังชีพมาให้กับชาวแม่เสรียงนะครับ ซึ่งชาวแม่เสรียงเป็นพื้นที่อยู่บนเขาก็ขาดแคลนน้ำหน้าแล้งก็มีปัญหาเรื่องน้ำมากๆ แล้วชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แล้วก็มีชาวบ้านทั้งผู้สูงอายุผู้พิการได้มีโอกาสใช้เก้าอี้สุขาพาสุขในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี สิ่งที่เราทำสิ่งดีๆต่างๆมาคืนให้กับสังคม ตามที่เรามีนโยบายการทำธุรกิจว่าได้จากสังคมจะต้องคืนให้กับสังคม และผมเองมีสุภาษิตบทหนึ่งว่าชีวิตคนเรามันสร้างนะช่วงที่มีชีวิตอยู่อะไรเป็นสิ่งดีๆที่สามารถทำให้กับสังคมได้ก็ควรจะทำเพราะตายไปแล้วก็ไม่มีโอกาสทำเงินทองเป็นของนอกกายก็เอาติดตัวไปรับไม่ได้นอกจากความดีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องเร่งทำความดีเราสะสมไว้เป็นเสบียงบุญในภาคหน้า
ในนามกับผมนายชนก ภาคพันธ์ครับรองผู้ว่าการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านศิริชัยจินดาหลวงผู้ว่าการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณสมาน คุณเพียงเพนคุณา คุณากรไพบูลย์ศิริครับที่ได้มอบถังถังน้ำขนาด สองพัน ลิตร ให้กับพี่น้องชาวอำเภอโซนใต้ได้แก่แม่เสรียง สบเมย และแม่ละน้อยนะครับ ก็ถือว่า ได้มาช่วยเติมเต็มช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ในขณะนี้ นอกจากจะมีถังน้ำแล้วนะครับ ก็ยังมี ถังพลาสติกรวมถึงเก้าอี้ซึ่งสำหรับผู้ที่สูงอายุ ก็ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่ คุณสมานคุณเพียงเพนพร้อมทั้งท่านพิพัฒน์เอกประพันธ์นะครับท่านประธานมูลนิธิพิพัฒน์ แม่ฮ่องสอนนะครับที่ได้มามอบสิ่งของให้กับชาวแม่ฮ่องสอนในวันนี้กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
Audio Jungle.